กินได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเมนูแบบว่าต้นเดือนสิ้นเดือนหรือเมนูหลังหวยออก ไม่จำเป็นค่ะ อยากกินตอนไหนจัดเลยจ้า เมนูนี้นะคะ จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ เมนูไม่แคร์หมูมาแล้วจ้า เมนูง่ายๆนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำอะไรง่าย ๆ กินกันนะคะ ผัดทีนึงกระมังใหญ่ ๆ เลยกินกันได้ทั้งครอบครัวค่ะค่ะ วันนี้นะคะกาญจะชวนมาผัดมาม่าสูตรตลาดนัดนะคะ ฉบับบ้านกาญเองอ้าวนี่เลยค่ะ ผัดกันแบบว่า ไม่ต้องเน้นเนื้อสัตว์ค่ะมาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้มาม่ายี่ห้ออะไรก็ได้มาม่าไวๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือใครจะมีเป็นแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบที่มันเป็นเปลือยอะแบบนั้นก็ได้นะคะค่ะ วิธีการลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไงให้เส้นเหนียวนุ่มการทำคลิปเต็มลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เตรียมไว้3ห่อหรือเตรียมไว้ให้พอดีกับสมาชิกในบ้านนะคะ บอกแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ หมูแพงอะไรก็แพงค่ะ การจะใส่ไข่ไก่ไข่ก็แพงเนาะแต่ก็ยังพอได้ยังต้องกินค่ะ ไข่ไก่5ฟองค่ะ เบอร์1นะคะ ที่การใช้ปริมาณนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ มีกระเทียมสับผักถูกค่ะ จะเน้นใส่ผักนะคะกะหล่ำปลีครึ่งหัวนะค่ะ มีแครอทนะคะ เพิ่มความสวยงาม ก็คือประมาณว่าก้นตู้มีอะไรก็หยิบมาใส่เลยจ้านะคะ แล้วก็มีต้นหอมหั่นท่อนค่ะ เท่านี้เองค่ะ วัตถุดิบน้อยนิดมากมายเลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดอร่อยอร่อยเหมือนตามในตลาดนัดเลยนะ ที่เขาทำกันนะอุ้ยน่ากินมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดพร้อมกันค่ะ ยังไปไหนไม่ได้ค่ะ <laughs> ก่อนอื่นค่ะ มาเตรียมในส่วนของไข่กันนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยเตรียมรอไว้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เตรียมไข่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ อร่อยง่าย ๆ ด้วยมือเราเองนะคะ ไม่ง้อเครื่องปรุงในซองเลยจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวการจะปรุงของการง่าย ๆ โดยการจะผสมน้ำซอสก่อนนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณ1ช้อนชา ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ1ช้อนนะคะ เป็นซอสปรุงรสค่ะ ประมาณ2ช้อน แต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ นิดหน่อยค่ะ นี่ แค่นี้นะคะ ใส่ผสมรวมกันไปเลยค่ะ เป็นวิธีการผัดที่ง่ายมาก ก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณ5ช้อนนะคะ3 4 5เท่านี้เองค่ะ ผัดง่ายๆ รวดเร็วทันใจจ้า ค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดกันจ้า ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะมาลวกมาม่ากันก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำนะคะ ตั้งเตาจ้า นะหลายๆคนคงคิดนะ อะไรขนาดแค่ลวกเส้นมาม่ายังต้องมาแบ่งปันกันด้วยเหรอ <laughs> อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ การลองทำแล้วมันดีมันอร่อยอย่างเงี้ยเราก็มาแบ่งปันกันเนาะมันดีกว่าที่เคยทำนะคะ นี่เลยค่ะ รอน้ำเดือดนะ น้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็หย่อนลงไปเลยจ้า วันนี้นะคะ การจะอร่อยง่ายๆ ด้วยวิธีการปรุงจะไม่ง้อเครื่องปรุงในซองค่ะ ใส่ลงไป ยังไม่ต้องรีบไปคนเนาะ ใช้ความร้อนอ่ะมันกระจายเส้นออกมาเอง เราไม่ต้องไปยุ่ง เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองนะคะ นี่เลยค่ะ เมื่อเส้นอ่อนตัวลงนะคะ มันก็จะกระจายเส้นออกให้เราแบบนี้ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ให้แบบเดือดพล่านเลย แล้วก็เส้นนิ่มนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเส้นมันมีแบบความใสๆขึ้นมาแล้ว ให้สัมผัสว่าเส้นมันนิ่มเส้นมันสุกอะค่ะ นี่วิธีนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใครที่เคยชมวิธีการลวกเส้นมาม่าของการแล้วก็อาจจะรู้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะเอานี่เลยค่ะ เส้นได้ที่แล้วนะคะ เดือดจัดๆโกรธจัดๆแบบนี้เลยจ้า น้ำเย็นค่ะ น้ำธรรมดาอุณหภูมิก๊อกนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปจ้า เป็นการช็อก เป็นการน็อกน้ำทำให้เส้นนะคะมันมีความเหนียวนุ่มค่ะ เห็นไหมใส่จนน้ำนิ่งเลย น้ำนิ่งเลยนะคะ อันนี้การไม่ได้ลดไฟนะ การเพียงแต่เติมน้ำลงไป ให้น้ำที่มันกำลังเดือดๆมันนิ่ง นี่แหละค่ะ เป็นการน็อกน้ำทำให้เส้นนะคะมันมีความเหนียวนุ่มขึ้น นั่นไง เห็นไหมบอกแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่ เท่านี้ค่ะ ปิดแก๊สจ้า แล้วก็ไปซาวเส้นขึ้นจ้ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เส้นแบบเหนียวๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ เอาค่ะ พักไว้สะเด็ดน้ำจ้า มาค่ะ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันวิธีการผัดในแบบของการกันนะคะ รับรองค่ะ น่ากินไม่แพ้ในตลาดนัดแน่นอนจ้า ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดพอประมาณไข่อะค่ะ ที่เราตอกไว้อะค่ะ ใส่ลงไป ไข่ ถ้าอยากจะให้ไข่มันสวยๆ เนี่ยค่ะ วิธีการกระจายไข่ ไม่จำเป็นที่จะต้องพอลงไปปุ๊บยี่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 เลย ไม่จำเป็นค่ะ ใช้วิธีการดันให้ไข่มันไหล แบบนี้ค่ะ มันจะได้แบบว่ามันมีความแบบ ขาวๆเหลืองๆแบบชัดเจนเนาะ ใช้วิธีการผลัก ให้มันไหลให้มันค่อยๆเซ็ตตัวนะคะ ที่บ้านการเขาชอบกินแบบว่าถ้าเป็นเมนูอะไรที่มันผัดไข่แบบเนี้ยโอ้ยจะขี้เหนียวไข่ไปถึงไหน จะต้องแบบให้ใส่ไข่แบบล้นๆไปเลยค่ะ คุณพี่เขาชอบกินไข่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เนี่ยผัดไข่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็กระจายกระจายทำให้มันเป็นชิ้นแบบว่าเป็นชิ้นไข่อะค่ะ หลังจากนั้นการก็จะตักไข่ค่ะ ตักไข่ขึ้นก่อนนะคะ นี่การก็จะพักไข่แบบนี้ไว้ก่อนจ้า รอแบบสวยๆไว้ก่อนค่ะ หลังจากเอาไข่ขึ้นเราก็เอาน้ำมันใส่เล็กน้อยพอนะคะ ไม่จำเป็นต้องน้ำมันเยอะ เพราะว่าในไข่มันมีน้ำมันอยู่ละ กาญจะไม่ผัดให้มันแบบว่าเยิ้มเยิ้มจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็เอากระเทียมค่ะลงเจียว เข้าสู่กระบวนการผัดแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กาญจะเอาผักลงไปก่อนค่ะ นี่เลย ผักมันแข็งเนาะ เพราะว่าเส้นมาม่ามันสุกอยู่แล้ว เอาผักลงมาคั่วน้ำมันก่อน ในส่วนของแครอทเนี่ยค่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเส้นมันฝอย ผัดกะหล่ำปลีให้มันโดนน้ำมันทั่วๆแบบนี้ก่อนนะคะ ให้มันมีความแบบนิ่มเล็กน้อยก่อน อย่าให้นิ่มมากนะ อย่าให้สุกมาก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็เอาเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำซอสใส่ลงไปเลยค่ะ ที่เราทำเตรียมไว้เห็นไหม มันสะดวกสบายมากเลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดคลุกเคล้าไปค่ะ ให้เส้นน้ำซอสพอใส่ลงไปปุ๊บ เส้นมันจะเปียกๆแฉะๆ ทีนี้อยู่ที่เราแล้วค่ะ จะผัดให้น่ากินต้องผัดให้เส้นมันแห้งๆ แล้วก็ชิมรสชาติปรับแต่งดูนะคะ กาญจะใช้ไฟแรงๆเลยนะคะ ในการผัด รสชาติของกาญนะคะ พอดีแล้วค่ะ กาญไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เมื่อผัดจนรู้สึกว่า เส้นแห้งผักสุกนะคะ กาญก็จะมาใส่ในส่วนของแครอทค่ะลงไป ไฟแรงเกินก็กระทะไหม้ ใส่ไข่ลงไปจ้า แบ่งครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ไข่กาญจะใส่ไม่ทั้งหมดค่ะ เอาไว้โรยหน้าด้วย แน่ เห็นไหม เขาเรียกว่าเป็นการเชิญชวนให้มันน่ากินไง ไฟแรงเกินเบาไฟลงนะคะ ของกาญไหม้ขอบกระทะไปแล้วจ้า <laughs> ถ้ามันเยอะเกินใช้2ตะหลิวช่วยได้นะ นี่ น่ากินเลย แครอทใครชอบนะคะ สามารถใส่ให้เยอะกว่านี้ได้ น่ากินแล้วอะ่ะ โรยต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าอีก2ทีค่ะ อย่าผัดนานนะคะ ถ้าหลังจากเราใส่ต้นหอมแล้วอะค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ จัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า ป้อนนะคะ ป้อนค่ะ นี่นะคะ มันเป็นแบบว่า อันนี้เส้นมาม่านะคะ ไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้ เครื่องมันจะแน่นๆเนาะ เส้นเหนียวนุ่มไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ ฟันฉุยๆหอมฟุ้งๆกันไปเลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูประหยัดสุดแสนจะประหยัดนะคะ ไม่ง้อหมูไม่แคร์หมูแน่นอนจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ง่ายๆจึงแบ่งปัน